เลือกตั้งสหรัฐล่าสุดไบเดนต้องการอีกแค่ 6 คะแนนจะชนะเลือกตั้ง สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีความคืบหน้าล่าสุดของผลการเลือกตั้งของประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาปี 2020 ที่เป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ไบเดนต้องการอีกแค่ 6 คะแนนชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี 2563 หลังคว้าชัยชนะในรัฐมิชิแกนและวิสคอนซิน สำนักข่าว CNN และ NBC รายงานว่านายโจไบเดนผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตได้รับชัยชนะในรัฐมิชิแกนและวิสคอนซินซึ่งเพิ่มโอกาสให้กับนายไบเดนที่จะช่วงชิงบัลลังก์ทำเนียบขาวจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยชัยชนะดังกล่าวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากทีมหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ได้เปิดฉากว่าจะใช้กระบวนการทางกฎหมายเพื่อระงับการนับคะแนนในอย่างน้อย2รัฐ รายงานระบุว่าการที่นายไบเดนชนะในรัฐมิชิแกนและวิสคอนซินซึ่งเป็นรัฐที่ทรัมป์ได้รับชัยชนะในศึกเลือกตั้งสหรัฐปี 2559 ทำให้นายไบเดนมีคะแนนคณะผู้เลือกตั้งสหรัฐหรือ Electoral Vote เพิ่มขึ้นเป็น 264 คะแนนแซงหน้าประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งมีคะแนน 214 คะแนนโดยนายไบเดนต้องการอีกแค่ 6 คะแนนเท่านั้นก็จะได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งหรือ 270 คะแนนจากทั้งหมด 538 คะแนนเพื่อชนะการเลือกตั้ง ไบเดนเหลือแค่ต้องชนะในรัฐที่สำคัญอย่างเนวาดาและจอร์เจียเท่านั้นก็จะทำให้เขาได้รับชัยชนะอย่างขาดลอยในการเลือกตั้งครั้งนี้ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากในการจะเป็นผู้ชนะเนื่องจากทรัมป์จะต้องชนะในรัฐ Swing State หรือ Battleground State ทั้งหมดซึ่งจนถึงขณะนี้ทรัมป์ยังไม่สามารถชนะอย่างเบ็ดเสร็จในรัฐเหล่านี้ได้ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากไทย PBS และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะครับและนี่ก็เป็นผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี 2020 ซึ่งทั่วโลกกำลังจับตามองและพลิกโผกันเรียกว่าห้ำหั่นกันจนถึงวินาทีสุดท้ายลุ้นกันนะครับว่าที่เหลือ 6 เสียงของไบเดนจะได้รับชัยชนะของการเลือกตั้งครั้งนี้หรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ